ครั้งนี้เลยคิดว่าเฮ้ยในเมื่อเป็นคอลเลคชันของสกอตเลยพาสกอต
พาเจ้าตัวมาด้วยเลย
ไปส่งถึงที่เลย เราสามคนต้องทายว่า เสื้อที่เราจะไปส่งให้น้องแฟนคลับอะไซส์อะไร
อะไรล่ะส่งซิกอะไร
มา ส่งสีเรียบปากเลย
แล้วทายไม่ถูกสักคนเลยอ่ะ
M L
ก็ไปหมดใช่น้องเอ็มป่ะครับ
อ่ะ
ชี้
ว่าแล้ว
คนไหน
มึงใช่ไหมเนี่ย
แบบมึง
ไอ้ไกด์เอาดีๆนะมึง
ไอ้ไก่มึงเอาฮาวเนี่ยไม่
มันผิดที่แล้วกูว่าสวัสดีครับนะวันนี้ก็รวมตัวชายฉกรรจ์
สวัสดียกมืออย่าได้ยกมือไหว้ด้วยดิ
ครับไม่ได้แล้วชิวๆเพื่อนรายการเราแบบชิวๆแล้ว
โอเค ครับผม
แต่วันนี้เรารวมตัวชายฉกรรจ์มีผมมีก๊อฟมีน้องจ่า
ครับ ครับครับ
นะครับแล้วก็ไกด์แล้วก็ เรียบร้อยชายฉกรรจ์ติวอีกหนึ่งคน นะ ไม่วันนี้เนี่ยเรารวมตัวกันเนี่ยแน่นอนว่าเราจะไปทำอะไรมันๆนะเช่นอย่างที่บอกว่าปกติเนี่ยเราขายเสื้อ Doowhite ใช่ไหม
อืม
ปกติแฟนคลับเราสั่งประจำเนี่ยเขาก็อยากเจอเราแต่ปกติเขาจะเจอเรายากเพราะเราไม่ค่อยออกจากบ้าน
อืม อืม
ครั้งนี้เลยคิดว่าเฮ้ยในเมื่อเป็นคอลเลคชันของสกอตเลยพาสกอต
พาเจ้าตัวมาด้วยเลย
ไปส่งถึงที่เลย เป็นคอลเลคชัน limited ของสกอต
ซึ่งมีความโชคดีนั้นถ้าถามว่าบ้านน้องเนี่ยอยู่แถวบ้านเราด้วย
ถูกต้อง
ไม่งั้นเราคงไม่ออกมา
เราก็จะออกมาให้
อ๋อเราก็จะออกมาโอเค
ไม่เราคิดว่าเป็นโอกาสพิเศษของครั้งสักครั้ง
โอเคครับแล้วเราสุ่มจากอะไร
ก็จะเป็นอย่างที่มึงบอกแหละเอาที่ใกล้บ้านเลยสุด ไม่กูถามคำเดียวว่าไอ้ไกด์ถ้าสมมติว่าไอ้เหี้ยภาคใต้สั่งเราจะทำไงวะ
เออ เออ
กูก็ไม่ได้เลือกไงกูเลือกในกรุงเทพก่อน
เออก็ถูกบอกแล้วก็สะดวกแล้ว
ใช่ใช่
บอกแล้วไม่งั้นไม่ได้เจอเราหรอก
ครั้งนี้ถือว่าไปเปิดหัวก่อนว่าเราลองมาส่งให้ดูอยากรู้ feel แฟนคลับว่าเวลาเขาได้เจอเราอ่ะเขา happy ไหมเขาสนุกไหมเขารู้สึกดีใจไหมที่ได้เจอเราครั้งแรก
อ่า เอางี้ดีกว่าเราจะถ้าสมมติเก็บไปคอลเลคชันต่อไปจะไปจังหวัดไหน
เขาจะต่อไปจะไปจังหวัดไหน
ไม่ก็เลือกที่เราอยากจะไป
อ่า
ทีนี้ไอ้พวกพัทยาเริ่มสั่งแล้ว พวกพัทยาเริ่มสั่ง
เออพัทยาแต่เริ่มต่างแล้วได้แล้ว
พัทยาหัวหินชลบุรีเริ่มสั่งแล้ว ใช่ใช่ใช่แล้วได้เจอเราแน่นอนวันนี้เนี่ยคือเราไปส่งให้แล้วแบบว่าไปเจอหน้าเจอตาไปนั่งคุยเล่นกันเลยชิวๆเลย
โอเค
แต่ก่อนที่เราจะไปขอคือตอนนี้ก็ขอกินก่อน
ได้
ถูกต้อง
โอเคครับ
เพราะว่านี่จริงๆแล้วเวลาของนี่คือเวลาปกตินะนี่คือเพิ่งตื่นนะตอนนี้ก็ประมาณ4
ถูกต้อง
โมงอาบน้ำทำอะไรออกจากบ้านพอดีก็จะซัดมื้อแรก
ใช่ ต้อง
ของวันมื้อแรกของวัน
โอเคครับผม
กินข้าวเราก่อนแล้วได้แบบฟิต
โอเค
ถูกต้องครับ
โอเค
เราจะเดินทางไปหาแฟนคลับแล้วนะครับที่เราจะไปส่งเสื้อให้กับน้องนะครับเป็นสกอต Limited Collection แต่วันนี้เนี่ยเราจะทายกันแบบว่าเล่นกันแบบว่าสนุกสนุกนะฮะเนื่องจากว่าเรามาส่งเสื้อใช่ไหมเราจะถ้าเราส่งเสื้ออย่างธรรมดามันก็จะง่ายไปเราจะทายไซส์เสื้อด้วยว่าเสื้อที่เราจะเอาให้แฟนคลับ
ไอ้เชี่ยรู้แม่งรู้
ไม่ผมไม่รู้จริงผมไม่รู้
อาจารย์รู้
ไอ้จ่าก็ไม่รู้
รู้เปล่า
ไอ้ไกด์รู้แต่ไกด์
กูต้องรู้สิ
มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ทายเราสามคนต้องทายว่า เสื้อที่เราจะไปส่งให้น้องแฟนคลับอะไซส์อะไร
อะไรล่ะส่งซิกอะไร
มา ส่งสีเรียบปากเลย
แล้วทายไม่ถูกสักคนเลยอ่ะ
M L
ก็ไปหมดเลยไง3 คน
คือเรา
น้องน้ำหนักเท่าไหร่
ไม่ได้
ไม่ได้คุณจะมาถามอะไร
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณจะ
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายนี่ใบอะไรแค่นี้
ไอ้บทลงโทษอะไรนะแบงค์
บทลงโทษเนี่ยครับคือเราจะเป็นแบบนี้มันจะมีท่าหนึ่งของ FiveM ที่มันเป็นท่าลิง คือเราลงรถแล้วเราจะต้องเดินท่าลิงเข้าเซเว่นไปเลยแค่นี้เลยภารกิจเราแค่นี้เลยง่ายๆเลยคือจะกี่คนก็ต้องโดนก็ไปพร้อมกันทั้งคณะเลย
เข้าเซเว่นเนี่ยแม่งธรรมดาไป เข้าซื้อถุงยางเลย เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย มันจะชอบมีประเภทที่แบบว่าไม่เกี่ยวมันชอบที่มีเรื่องแบบว่าชอบถกเถียงกันเรื่องการแบบมีความอับอายแบบไม่รู้สึกเขินเวลาเข้าไปซื้อถุงยาง
ครับผม
นั่นคือเป็นปัญหาทำให้วัยรุ่นเนี่ยยุคนี้เนี่ยยิ่งโซเชียลอะไรแบบนี้เนี่ยท้องก่อนเรียนจบ
อันนี้คุณพูดถูกต้อง
อันนี้คือถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีนะ
ครับผม
เพราะจะบอกจริงๆฮะการที่เราเข้าไปซื้อถุงยางอนามัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุวัยรุ่นจะก่อนบรรลุนิติภาวะหลังบรรลุนิติภาวะจะวัยอะไรก็ตามแต่ไม่มีความน่าอายครับเพราะว่าเราทำเพื่อความป้องกัน
ถูกต้องแต่อย่างหนึ่งคือเขาไม่ควรเดินท่าลิงเข้าไปซื้อถุงยาง ว่าคนที่เคยคนขายเขาจะบอกว่ามึงบ้าเปล่าวะ
มันก็เพิ่ม challenge เข้าไปหน่อยไง
บอกว่ามึงติด
แต่มันคือบทลงโทษไง
แต่มันคือบทลงโทษ
ได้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 ผม XL
แบงค์ XL
ผม XL ครับ
บ๊อบเล
แทงใหญ่สุดเลย 3XL
อยู่ก็ไม่มีนะ
เพราะว่านนทบุรีเนี่ยเป็นคนมีตังค์
โอ้ย 3XL เฮ้ยอันนี้ถือว่าทายแบบว่าค่อนข้างไอ้นี่นะยากอยู่นะ
ไม่หรอกผมตรงข้ามกับพี่ก๊อฟก๊อฟคนตัวเล็กผมเลยเอาตัวใหญ่
ดี
L
L
แต่ว่าของก๊อฟ L ของผม XL ของจ่า 3XL เดี๋ยวรอดูกันว่าหลังจากเจอน้องปุ๊บเดี๋ยวให้น้องเป็นคนพูดกับปากเลยว่าน้องอ่ะสั่งเสื้อไซส์อะไร
โอเคครับผม
ไปเดี๋ยวขอ ฝั่งเนี้ย
ด้านหลัง
ใช่ปะเนี่ย
ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์
น้องชื่ออะไรเราชื่ออะไร
เอ็มครับ
โอเคครับนี่ครับหลังไหนครับหลังนี้
ใช่น้องเอ็มป่ะครับ
ชี้
คนไหน
ใช่ปะเนี่ย
ไอ้ไกด์เอาดีๆนะ
ไอ้เอาฮาวเนี่ย
ไม่
ผิดที่แล้วกูว่า
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าว
โดน
ไอเอ็มเลย
แต่เดี๋ยวก่อน
ครับ
ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวก่อนคือคนที่สั่งเสื้อไม่ใช่คนนี้
คนนี้แหละ
เฮ้ยเพิ่งเอ็มขอถามก่อนใส่เสื้อไซส์อะไร
ใหญ่สุดเท่าไหร่นะพี่
3XL
3เหรอ
เอ็งสั่ง
ถ้างั้นก็3มั้งไม่รู้เหมือนกัน
เอางี้คำตอบอยู่นี้คำตอบอยู่นี้เดี๋ยวเราเฉลยกัน
เอ็มไอ้แกะให้เอ็มแกะ
ไม่กูตอบ L L ทุกอย่างเลย
L มึงแค่ L L อย่างเดียวไงถูกต้อง
L
มึง L ไปเรื่อยเอาเอ็มแกะเลยแกะเองเลยเฮ้ยปัญหาคือ taste ดีนะ
แน่นอน
taste ดีนะ
ผมแน่นอนพี่
อยู่แล้วเฟี้ยว
ช่วยอะไรไม่ได้เลยมาคนเดียวมาคนเดียว
ไซส์3พี่3 3XL
3XL
อ้าวผมถูกนะอันนี้คือผมถูกนะครับผมถูกนะอันนี้
XL ครับ
แม่งรู้ไม่ใช่สามรู้
เป็นเสื้อไอ้ limited ด้วยนะไม่ใช่สีธรรมดานะ
อ๋อจริงเหรอพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
คือผมก็ลุ้นในใจลึกๆอยู่เหมือนกันว่าอยากได้ตัวสีทองอยู่เห็นมันสวยอยู่
แกะเลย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 
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเออสวยว่ะ
ไม่ประเด็น
เที่ยวกับสีทองประเทศว่ะ
ไอ้จ่ายรู้ชัวร์ไอ้จ่าย
หมดแล้วหน้าเลย
ไอ้จ่าย
โอ้ยจ่ารู้ว่ะ
ไม่รู้
แปลก
ผมก็มั่วเอาครับผม
มั่วแม่นซะด้วย
บอกน้องก่อนวันนี้เราตั้งใจมาหาน้อง
ได้ตั้งใจมาหาตั้งใจมาหานี่จ่าซื้อฝากด้วย
ขอบคุณครับ
จากอยุธยาเลย
น้องเขาอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อันนี้ของพี่เอง
ขอบคุณครับ
อันนี้มี
นี่โปสเตอร์นี่โปสเตอร์
เซ็นครบให้ด่วน
ไม่คือถามน้องน้องว่าคือถามน้องแล้วว่าน้องเป็น FC ใครไม่ใช่ FC แบงค์
มันต้องอย่างนั้นจะซื้อสกอตไอ้เหี้ยมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น
ต้องเอาสกอตเองไงเหี้ยคอลเลคชันสกอตไอ้สัส
ถามน้องเอ็มแฟนคลับใครนะที่เอ็ม
ไปบ้างว่าไป
ติดตามพี่ก๊อฟโดยตรงเลย
เอ้ยไงเฮ้ยแล้วคอลเลคชันไหนนี่เดี๋ยวถ้าคอลเลคชันดำก็ต้องห้ามพลาดนะเว้ย
โหผมรออยู่เลย
ไม่ได้ถามว่าเก็บทุกคอลเลคชันเลยไหมของ Doowhite
คือผมอ่ะมาเก็บตรงเนี้ยเพราะว่าที่แรกผมตามพี่ก๊อฟแล้วผมก็มารู้จักพี่ตอนที่เข้าเซนเซแล้วผมก็ชอบพี่
อ๋อคือเดี๋ยวเสื้อ Doowhite เดี๋ยวเอาไปเหยียบทิ้งเล่นในบ้าน
ไม่ใช่อันนี้เอาปากกามาให้เอา
ให้ปากกาให้น้อง
ไปใช่ก็แผ่นหนึ่งอะเอาแบบไม่ต้องเซ็นเดี๋ยวเราเก็บไว้เอาไว้แบบว่าไม่ต้องเซ็นแล้วก็แผ่นหนึ่งมีลายเซ็น
ได้ขอบคุณครับ
จะเอาปากกามัน
หน้าเหวอ
แม่งหลอกเราแล้วมึงเชื่อกูบ้างเกมไหนจ่า
หล่อเหี้ยเลยอะ
แม่งรู้ว่ามัน
แม่ง
รู้เหลือหลาเลยมันล็อกมึงกับกูมึงเชื่อกูดิ
แม่งล็อกมาแล้ว
หน้าเหวอ
ตกใจเลยเหี้ยเชื่อนี้
ไม่ใช่
กูเอกใจเข้าซอยมาแล้วบอกบ้านมีสองชั้นเหี้ยแม่งสองชั้นกูว่าหลังไหนวะเหี้ยแม่งสองชั้นทั้งสอง
หน้าคนเหวอไอ้ติว
ใช่ไหมเนี่ยเหี้ยกูเอาแล้วซีโซ่เคาะ
ซีโซ่เคาะ
กูจะบ่นเลยเหี้ย
ที่ผมเริ่ม Doowhite เอ็มใช่
อ๋อมาจากพี่พาโบก่อนพี่อาร์ตพาโบดีเจอาร์ต
เห็น Doowhite ผ่านๆตา
ครับผม
แล้วผมก็มาตามพี่ก๊อฟตอนไปเคเค
อุ้ยนานอยู่
รู้สึกเฟี้ยวอยู่ก็เลย
นานแล้วนะ
ใช่ก็เลยเริ่มตาม
ไอ้ก๊อฟไปเคเคนี่โคตรนานแล้วนะ
2 ปี
ใช่ปะ
ใช่
อ๋อเนี่ยว่าดูมาเกือบ2 ปีแล้วดิ
ใช่ครับ
เฮ้ยเย็ดโด้
sub ไหมเป็น sub ในทวิตไหม
sub
จะเป็นบุ๊ก sub ไหม
sub
โอเคอันนี้ได้อย่างงี้ชื่นใจอยู่
sub ผม sub หมด
โอเค
ไม่ตอนแรกวันนี้ก๊อฟจะไม่มาด้วย
กูพูดตอนไหนกูไม่มา
เล่นเกมยันเช้าอ่ะ
แล้วตามดูสิ่ง
แล้วก็มาซื้อ
ยอดแล้วมาถามจะใส่เสื้อแมนยูได้เด็ก
ไม่ใช่วันนี้ทักไปถาม
นมแน่นเลย
แล้วถามจะได้จะเล่นเรื่องสีเสื้อกันจะให้พวกมึงเล่นเกมสีเสื้อวันนี้ผมใส่แมนยูพี่แสดงว่าเอาใจมึง
ไม่แต่คือมึงอะเตรียมไอ้จ่ารู้ 3XL แล้วมึงให้
ไม่รู้ผมไม่รู้
น้องถามน้องหน่อย
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
ใส่เซนเซแต่ว่าพี่ไกด์เขานัดไว้ไงว่าแบบให้ผมแกล้งไม่รู้ผมเลยไม่ใส่
อ๋อ
ใส่รู้อ่ะใช่
แสดงว่าไอ้เหี้ยรู้มาก
ไม่
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยรู้มากเนี่ย รู้มากมันรู้อยู่คนเดียวกลัวแม่งรู้เยอะสุดเลย
เอางี้มันมี
น่าเอะใจแล้วกูตอบแบบเดียวกับจ่าชิบหายไอ้ที่นี่จะได้เป็นคนเดียว
สวยควายเหี้ยเลย
ไม่เป็นเกมเป็นเกมไม่เกมมันคือเรื่องเล็ก
ครับผม
เรื่องใหญ่คือเรามาหานี่ไง มาถูกเลิก
ไม่ขอถามได้ไหมน้องชื่อน้องเอ็ม
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับปัจจุบัน
28ครับ
20ชิบรุ่นน้องเราปี2 ปี
ใกล้ไงมึงใกล้กันเลยนะ
ก็เรียนจบแล้วทำงานทำธุรกิจอะไรบอกได้ไหม
เนี่ยทำกับที่บ้านครับห้องเช่า
อ๋อ
ห้องเช่าครับ
ใช่ บ้านเราเองเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยว่าอยู่ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ทำอะไรบ้าง
ก็ทำงานตอนเช้าพี่ก็กลับมาก็นอนอะไรอย่างนี้แล้วตอนเย็นก็รอดูพี่นั่นแหละ
เยโด
ตอนนี้ติดผมติดพี่อยู่ตอนนี้
โจเค
ใช่ใช่
ชอบอะไรในโจเคพี่ขอ
เอาอีกแล้วมึงถามอย่างนี้อีกแล้ว
เขาแบบ เป็นเต่าอ่ะแต่มีงูมาหาพี่มีงูมาหา แล้วบ้านอื่นไม่เอาด้วยนะต้องงู
แล้วงูไม่กินเต่าด้วย
ด้วยนะ ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่เต่าเนี่ยมันเห็นงูเหมือนผักบุ้งมันก็อยากจะกินงูหรือเปล่า
คือในเกมอ่ะที่ผมดูบ้านเขียวนี่ของเขาจะโหดแต่พอมาเจอพี่โจเคเขาเนี่ยอ่อนทุกคน แต่ก็ดี
อันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชม
ดีดีไอ้นี่ผมชอบนะ ชอบนะชอบนึกหน้าเพื่อนผมลอยขึ้นมาเลยหน้าจะลอยขึ้นมา
เราไม่เคยเจอกันมาก่อน
ไม่เคย
ไม่ว่าจะเป็นงานเกมหรือว่างานอะไรก็ตามไม่เคย
ผมแค่ติดตามที่แบบ stream เฉย
อ๋อเคยติดตามดู stream มาแต่ไม่เคยเจอกันที่งานเกม
ใช่ครับ
ถ้าเดี๋ยวผมอยากรู้อย่างนะอยากรู้ความรู้สึกแบบผมมาไม่เคยมาเจอแฟนคลับนี้ใช่ไหมเราน้อยอ่ะน้อยใช้คำว่าน้อยดีกว่าเรามาเจอแฟนโฮมแบบนี้ติดตาม Doowhite เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างความรู้สึกของเราอ่ะ
ผมชอบนะถ้าเริ่มติดตามจริงๆตอนที่ Doowhite เริ่มเป๋อะพี่เพราะว่าพี่ออกมาเซนเซกันอะแล้วพอพี่กลับเข้าไปผมก็เห็นแบบการเปลี่ยนแปลงว่าแบบเขากลับมา run กันนะเขาเริ่มกลับมากันนะผมก็เลยแบบเริ่มติดตามเชียร์ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
คู่อริของ Doowhite ที่ไม่ชอบที่สุดคือ
เอาแบบตั้งแต่ดูมาเลยที่แบบดูมาเลย
เอาเป็นแบบถ้าเล่นด้วยกันสนุกดีกว่า
เล่นกันสนุกก็ได้
หรือว่าเป็นคู่แข่งเลยแบบคู่ปรับ
เป็นโอเวอร์กับ NTR เหรอพี่
อ๋อเราก็ยุคแรกเลยนะยุคแรก
ดูมานานแล้วดูมานานแล้ว
โอเวอร์ผมเคยดูตอนที่ Doowhite โดนเปิดที่แลนเขียวอ่ะที่
ยุคที่
ได้
ของหาย
นี่ครับ ยุคที่ผมเพิ่งเล่นเลยครับ ครับ
นั้นไอ้ใจเพิ่งมาเล่น
ใช่
โลอาคุณ
พี่เขาบอกกูเพิ่งขึ้นปืนไปเองแม่งปืนกูหายเลย
ทำได้แล้ว
จำแม่นนะเอ็มใช่ไหมนะเอ็ม แต่ว่าติดตามจริงแต่ว่าติดตามจริง
แล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามพวกพี่แล้วก็อยากให้ติดตามนี้ไปตลอดก็ดีใจที่ได้เจอนะผมก็คงไม่รบกวนเวลาน้องเอ็มมากจะไปทำงานต่อนะผมแล้วก็เดี๋ยวพวกพี่มี challenge กันต่อคือว่าพี่เนี่ยเล่นเกมกันมาว่าทายไซส์เสื้อน้องเอ็มถ้าสมมติใครทายผิดจะต้องเต้นท่านะ
เดินท่า
ลิงเดินท่าลิงเข้าเซเว่น
คือท่านี้ต้องเข้าท่านี้
ใช่
ซึ่งคนที่โดนบทลงโทษคือแบงค์
ครับพี่
กายก๊อฟ เอ็มไม่ได้รอดูคลิปนี้
ครับผม
ถูกต้องให้เราดูคลิปนี้นะครับผมงั้นไม่เสียเวลาขออีกทีนึง
ครับพี่
ครับผมวันนี้ก็ทำโทษนะครับก็สรุปแล้วบทลงโทษคือเป็นคุณก๊อฟคนเดียว
ไม่ใช่มึงด้วยมึงก่อนเลยสัตว์
ไอ้ก๊อฟเชื่อกูถ้าไปทีละคนน่ะสยองไปคู่ดีกว่า ไปทีละคนแปลว่าเดี๋ยวเขาจะรอการ์ดอีกตัวนึงเลยนะไอตัวคนหลังสยองนะกูบอกให้นะ มึงไม่เอากล้องจับเข้าไปเลยวะอย่างไรเขาจะคิดว่าถ่ายคอนเทนต์นี่เหี้ย
ไม่เอา
คนในปั๊มมองกูบ้านะเป็นแถวบ้านด้วยเหี้ยปั๊มที่นี่แวะบ่อยด้วยสัตว์
ยันแม่ก่อนหน้าบ้านก่อนหน้าบ้าน
ไม่เป็นไรก็มึงบอกว่ามึงอยากได้เรียวๆไม่หรอ
เนี่ยแหละครับเรียว
เนี่ยเรียวมันมีกล้องไม่มีกล้องตามไปไม่อยากถือกล้องตามไปมันจะดูแปลกๆไง
พี่ต้องพี่หว่าต้องให้แบบ
ไม่มึงเอามันมึงไม่ใช่แปลก มึงเอาสนุกมึงไม่ใช่แปลกหรอก เอากล้องยงใจให้กล้องมันไม่เห็น ให้เขาคิดว่ากูบ้ากูแล้วคนในนี้เขาจะมองว่าไอ้ผู้ชี้นี่สติดี
นี่คนกำลังน้อยนะ
เร็ว
กำลังน้อยนะ
คุยคนเยอะนะ
เร็ว
พูดตรงเลยไอ้เหี้ยคนพวกนี้เขาไม่เดี๋ยวเขาไม่มาดูคลิปเราจะไปแคร์อะไรวะ ไปเลย
คือเหี้ยอะไรนี่ชี้กูมึงลงไปพ่อมึงอะมึงโดนกุยควาย
ไอ้เร็วๆแบงค์จะ
ลงไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนถ้าไม่ถูกต้องยังไงต้องถูกต้องนะ
ไม่จะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแล้วแต่เพื่อนมันก็แล้วแต่คนดู
ว่าเต็มที่แล้วกันก็ไม่เต็มที่ก็แบบว่า
นั่นแหละ
คุณไม่เต็มที่
เริ่มหน้ารถพี่แบงค์พี่เริ่มหน้ารถดีละ
หน้ารถนะครับยืนรอหน้ารถนะ
เอาประตูด้วย
นี่ไม่ใช่เขามามีผลต่อเงินเดือนผมไม่เอาไหมต่อเงินไปเลย
ไม่ทีนี้มาเนี่ย ไปถึงที่ว่าซื้อให้ติวใช้แล้ว มึงเอาแบบปุ่มเบลเลอร์ให้มัน
ได้ นี่อยู่แล้วผมรอใส่อยู่
มึงว่ามันไซส์อะไรวะ
น่าจะวัน554มึงคิดว่าไง เขาอยู่บ้านกามด้วยชอบชักว่าว บอกทุกวัน จริงอันนี้ไม่ได้นินทาน้องแต่น้องบอกผมว่า
แบงค์โทษนะ
ทุกเช้า
มันตื้อ
ประตู ประตูมันร้อง
ไอ้เหี้ยก็มันต้องเรื่องนี้เรื่องยังไงอ่ะ โอ้โหนี่เลย ถุงยางอนามัยวันทัดเบ็ดผิวแบบผิวไม่เรียบแบบปุ่มแมดด็อกที่สปอนเซอร์เขาได้นะ พวกผมยินดีที่จะให้น้องผมเนี่ยสวมใส่และใช้วิธีใช้งานให้ดูนะ เป็นผ่านกับเป็นแตงกวาก็ได้นะ ครับพี่
เดี๋ยวเดินมาไงเดินกลับท่านั้นนะครับ
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์สนุกๆเนาะวันนี้ที่มามอบเสื้อคอลเลคชันของ Scott Limited Collection นะครับผมแล้วน้องได้เป็นตัว Limited ด้วย
ใช่
เฟี้ยวๆเลยนะโคตรเท่คอลเลคชันต่อไปเนี่ยแอบ spoil ไหมคุณกาย spoil ได้ไหมว่าจะเป็นใคร
จริง
จริงมันถึงเวลาแล้ว
จริงมันก็ถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลาของพี่ใหญ่เราแล้ว
ครับผม
นะฮะ
พี่ใหญ่
ของแก๊ง Doowhite แล้ว
ครับผม
นะครับ DOV นะฮะ
คอลเลคชั่น
หลายๆคนรออยู่
เป็นคอลเลคชันสุดท้ายหรือเปล่า
ไม่สุดท้ายเนี่ยแต่ว่าเป็นคอลเลคชันที่เรา
อ๋อไม่สุดท้ายของปีนี้
เป็นคอลเลคชันสุดท้ายของปีนี้ใช่ปีนี้ป่ะหรือต้นปีหน้า
ไม่ทันปีนี้
ไม่ทัน
ต้องปีหน้าต้องปีหน้า
ก็สั่งปีนี้ได้ปีหน้า
ไม่ใช่
เป็นเริ่มสั่งปีหน้าดีกว่า
ไม่ได้
เอาเป็นว่า
คอลเลคชันหน้า
เป็นคอลเลคชันที่แบบว่าเรียกได้ว่าเป็นผู้แทบจะเป็นผู้ก่อตั้งของ Doowhite เกือบเป็นคนหลักที่จะหมดเกือบจะหมดคนหลักนะ
แต่ก่อนมี
บางเทน
ขาดบางเทน
ขาดบางเทน
มีเถินไปแล้วมี
หลงไปแล้ว
ตัวนี้
ดำโอเวอร์แล้ว
ต่อไปบางเพลงคนสุดท้ายอันนี้เขาใหญ่สุดคนสุดท้ายอยู่แล้วเขา big สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าอยากให้พวกเราไปจังหวัดไหนก็คอมเมนต์กันมาใต้ YouTube นะ
ใช่ครับ
จริงๆเราไปได้หมดนะ
ไปได้หมด
ถ้าสมมติจังหวัดที่แม่งแบบต้องขับรถ 4-5 ชั่วโมงเปลี่ยนเป็นเครื่องบินเราจะไป
ใช่
แต่จริงๆเราจะไม่ไป
ไม่ใช่เราจะไป ไม่ที่บอกว่าคอลเลคชันต่อไปเนี่ยถ้าอยากเจอดัมโอเวอร์นะครับได้เจอนะแล้วพวกเราจะไปกันแบบว่าครบคณะเลยจะไม่ได้เผื่อจะไม่ได้ไปแค่มีก๊อฟมีผมมีจ่าอาจจะมีเยอะกว่านี้ด้วย
เยอะกว่านี้
ใช่
ถือโอกาสได้ไปเที่ยวไปในตัว
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าสมมติว่าคนที่คอมเมนต์มาหรือว่าเราไปหาเจ้าตัวคนนั้นเนี่ย
ครับผม
ถ้าเป็นเจ้าถิ่นก็แนะนำมันด้วยนะ
เดี๋ยวไปหาถึงที่เลยเดี๋ยวหาถึงที่เลย
ครับผม
อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็
ครับผม
ฝากเรื่องแฟนเพจ Doowhite ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าแฟนเพจเรา
โดนแฮกไปทำให้การเข้าถึงหรือว่าการ PR เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเห็นหรือบางทีอาจจะเห็นจากคลิปนี้ก็เลยไปติดตามมันด้วย
ครับผม
ครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
ใช่
คลิปนี้เราไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ